มาเล่นกัน เล่นกันไหม เล่นเล่นกันนะ อืม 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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บไหม อือหือ อือหือ ปีนได้เหรอ ดูความยาวของมาตัวมันกับหน้าฉันสิ ตัวมันยาวกว่าหน้าฉันอีกอะ ใช่ไหม อ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผลักมือด้วยโอ้ย จะดุนไปไหนอ่ะ ไม่ไป ไม่ให้ไป ดูจมูกใหญ่ๆนี้สิเฮ้ยอ้อ อ้อ อะไรอ้อ อ้อฮะ อืม อืมอืมอืม ไอ้อ้วนน้อยดูมันจะปีนไปไหนนี่ อ่ะอ่ะ เอาปีนแขนเลย เอาไป ฮึบ เออเออโอ้ยเออยังไงไป เออต่อไปเออเก่งมาก แล้วไงต่อ